E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เริ่มจากเส้นเรื่องเดิมนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ค่ะต่อกันที่สัญญานะคะทะเลแล้วก็เปิดใจไม่เปิดตัวค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะเดี๋ยวอ้อมอัปเดตให้นิดนึงบอกว่าบนสะพานกรุงธนถนนราชวิถีที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดเขาบอกเอาไว้นะคะสวพนะคะ เคลื่อนย้ายพ้นแล้วนะคะเหลือคราบน้ำมันกำลังทำความสะอาดใครผ่านละแวกนั้นอาจจะมีการชะลอตัวของเส้นทางการจราจรสักนิดนึงนะคะ คุณผู้ฟังส่งข้อความมา ตั้งแต่ตอนบ่ายสามมาละแล้วก็บอกให้อ้อมเปิดเพลงให้ฮิวใจไปนิดนึงจริงๆอ้อมเปิดไปแล้ว แต่เพลงที่อ้อมเลือกมันจะไปฮิวคุณผู้ฟังหรือเปล่าก็คิดซะว่าทั้งชั่วโมงนี้สองชั่วโมงเราเปิดเพลงให้คุณรู้สึกดีขึ้นก็แล้วกันอ้อมอาจจะไม่ได้บอกว่าเพลงนี้นะคะเพลงนี้เพราะเดี๋ยวถ้าบอกไม่ตรงใจขึ้นมาแล้วจะใจไม่ค่อยดีนะเพราะว่าคำว่าฮิวให้ใจดีขึ้นบางคนอาจจะรู้สึกว่าต้องเป็นเพลงช้าๆให้ความหมาย กลางๆแต่ในหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่าฮิวใจของเขาต้องการความแบบ แดนให้สุดและหยุดที่หัวมันไม่มีอะไรโล่งก็บอกไม่ได้เพราะคุณผู้ฟังไม่ระบุอ่ะอ้อมก็เลยไม่รู้คิดว่าอ้อมเปิดภาพรวมให้นะคะทุกวันอ้อมก็ฮิวทั้งตัวคุณผู้ฟังฮิวทั้งตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะเพราะคุณผู้ฟังบอกว่า สัปดาห์นี้ใจบางมากเรียกได้ว่าเกือบถึงขั้นดิ่งเลยเพราะว่าเราดันทุ่มใจไปให้คนแบบเต็มร้อยในมิตรภาพกับเพื่อนที่ทำงานผ่านมาหลายปีความสัมพันธ์ดำเนินมาด้วยดีตลอดแต่ก็เพิ่งมาได้รู้จากเจ้าตัวว่าเขาไม่ได้มองเราในแบบที่เราให้ใจเขาไป เรากลายเป็นอากาศธาตุแม้จะยืนอยู่ตรงหน้าเขาก็ตามณตรงนั้นหน้าชาไปเลยค่ะก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะเข้าใจได้แต่เราเองที่เสียอาการ คืออ้อมก็เห็นข้อความแค่นี้อ้อมก็ไม่สามารถบอกอะไรได้มากนะคะเพราะว่าในความสัมพันธ์ที่มัน มัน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 หลายปีที่ผ่านมามันใช้เวลาและมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ทางเดียวมันสองทางอะเนาะอ้อมไม่รู้หรอกว่าในรายละเอียดมันมีอะไรไปบ้างแต่มันก็อย่างน้อยถ้ามองมุมหนึ่งคือรู้วันนี้ดีก็ดีกว่ารู้ไปว่าถ้ามันนานไปอีกอาจจะเจ็บกว่านี้ก็ได้ความผูกพันมันอาจจะสูงแต่ทุกคนต้องมีเหตุผลค่ะอ้อมก็เชื่อว่า เขาก็คงมีเหตุผลแล้วคุณผู้ฟังก็คงมีเหตุผลเป็นของตัวเอง แต่ มันมันมีหลายทฤษฎีบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ควรมีไปสนิทกับเพื่อนที่ทำงานแต่คนบางคนก็ได้เพื่อนสนิทจากที่ทำงานคนบางคนบอกว่าเราไม่ได้ไปหาเพื่อนสนิทที่ที่ทำงานนะ เพื่อนสนิทควรจะเป็นสมัยเรียนแต่หลายคนก็บอกว่าชีวิตตอนเรียนไม่ได้เจอคนดีมาเจอที่ทำงานได้ก็ดีไม่ใช่เหรอ คือไม่มีอะไรตายตัวเลยค่ะคุณผู้ฟัง ทั้งความสัมพันธ์ทั้งเรื่องของคนแต่ละคนมันใช้พิสูจน์และบอกว่าของฉันถูกที่สุดของเธอผิดที่สุดของฉันดีที่สุดบอกไม่ได้เลยจริงๆแต่เอาเป็นว่า อย่างน้อยคุณผู้ฟังรู้ตัวว่าตอนนี้ตัวเองดิ่งและกำลังฟื้นได้อ้อมก็ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่อ้อม ดีใจ ให้เห็นว่าเออไอความดิ่งของเรามันก็มามาไปไปอะเนาะ ในขณะเดียวกันเราคาดหวังกับใครไม่ได้ทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเปิดใจที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ไม่ได้เหมือนกันและบางครั้งเราอาจจะต้องดูว่า ถ้ามีโอกาสอย่าเพิ่งรีบดูตอนนี้นะคะตอนนี้ยังไม่ต้องหาเหตุผลหรอก ให้ใจเรานิ่งก่อนกว่านี้สักนิดนึงคลายความเสียใจความโกรธหรือความผิดหวังแล้วค่อยไปดูว่า สาเหตุจริงๆมันคืออะไร มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทันทีไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยและไม่สะสมมาโดยใช้เวลาหรือเปล่า อาจจะเป็นตัวเราอาจจะเป็นตัวเขาที่มองไม่ตรงกันโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่าหรือมีบางเรื่อง ทั้งหมดอ้อมสรุปไม่ได้จาก ห้าหก บรรทัดตรงนี้แต่ ได้แต่บอกว่าขอบคุณคุณผู้ฟังที่อย่างน้อยคุณเลือกที่จะพิมพ์อะไรบางอย่างออกมา ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และ มันจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังได้มากกว่านั้นก็พิมพ์มาอีกก็ได้นะคะไม่เป็นไรเพราะว่าไม่รู้จะบ่นกับใครก็บ่นมาตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณผู้ฟังกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ออฟฟิศส่วนเรื่องของอ้อมกับคุณผู้ฟังเราเคยคุยกันวันก่อน นี่กลับไปบ้านไปหาดูว่าตัวเองหยอดกระปุกเป็นรูปอะไรอ้อมจะมีกระปุกอยู่ประมาณหนึ่ง <laughs> เอาไว้หยอดเงินบางทีเราก็จะหยอดเงินทำบุญไว้บ้างหรือบางทีเราก็จะหยอดแบบกล่องที่เราใส่เหรียญไว้จะหยิบไปใช้บ้างเพราะฉะนั้นใครที่เคยมีความประทับใจในแง่ของกระปุกออมสินตอนเด็กหรือตอนโตหรือคุณเป็นคนที่ชอบออกแบบฟังสิ่งนี้เอาว่าน่าจะไปด้วยกันได้นะคะ เอิ่ม เขาบอกว่า ออมสินเนี่ยภายใต้ภารกิจธนาคารเพื่อสังคมมุ่งมั่นปลูกฝังการออมอย่างมีคุณค่ามาอย่างต่อเนื่องยาวนานรวมถึงการใช้กระปุกออมสินที่เป็นสัญลักษณ์สื่อถึงการออมเงินและยังเป็นของที่ระลึกจากธนาคารออมสินที่ลูกค้าจดจำในวาระวันออมแห่งชาติก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะทางธนาคารออมสินได้จัดการประกวดออกแบบกระปุกออมสินในหัวข้อกระปุกออมสินเพื่อความยั่งยืนชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม สี่แสน บาทโดยมีการแบ่งการประกวดออกเป็นสองประเภทค่ะคุณผู้ฟังคือหนึ่งกระปุกสวยงาม และสองกระปุกนวัตกรรมสร้างสรรค์เปิดกว้างสำหรับเยาวชนจนถึงบุคคลทั่วไปซึ่งแปลว่าคุณผู้ฟังและอ้อมที่ไม่ใช่เป็นเยาวชนเรามีสิทธิ์นะคะซึ่งผลงานที่ได้รับรางวัลรวมถึงผลงานที่ส่งเข้าประกวดธนาคารจะนำไปพิจารณาเพื่อผลิตกระปุกออมสินในโอกาสต่างๆต่อไป ถ้าคุณสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็เงื่อนไขการส่งผลงานและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คุณสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ที่อีเมล จี เอส บี กระปุก contest นะคะ เค เอ พี โอ โอ เค contest at จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือส่งด้วยตัวเองเลยก็ได้ที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่อาคารสามชั้นห้าฝ่ายสื่อสารองค์กรนะคะคุณเริ่มได้เลยถ้าคุณมีไอเดียคุณส่งได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบหกตุลาคมนี้นะคะประกาศผลตัดสินนะคะในวันที่ยี่สิบตุลาค่ะคุณผู้ฟังทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ Facebook จี เอส บี Society เอาจริงๆตอนนี้ถามว่าที่หยอดกระปุกอะความคิดสร้างสรรค์มีไม่ค่อยได้เลยหยอดกระปุกรูปอะไรรูปบาทบาทที่เขาใช้บาทพระแม่ให้มาไง <laughs> คือกระปุกดำฝาฝาเหลืองเนี่ยแล้วก็หยอดแม่เหมือนให้ซ้อมหยอดหยอดกระปุกทำบุญใช่ไหมแล้วก็อีกกระปุกหนึ่งก็คือเอากระป๋องพลาสติกที่เราซื้อของแล้วเราได้มาเปิดฝาทิ้งไว้แล้วก็หยอดเหรียญไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยู่แค่นั้นอะ จะออกแบบอะไรอ่ะนึกไม่ออกอ่ะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ฟ้ามืดนิดๆเบาๆแสงพอสวยๆมีคุณผู้ฟังบอกว่าปากเกร็ดเนี่ยตกหนักไปสองรอบแล้วค่ะโอ้
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทร